เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่สนุกมากๆเลยนะครับทุกคนนะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเราจะหัวเราะหรือน้ำตาไหลกันนะครับ ติดตามชมได้ในคลิปเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงจุดที่น่าตื่นเต้นกันแล้วนะครับ นั่นก็คืออย่างที่เห็นในหน้าปกคลิปเลยนะครับ นั่นก็คือการเปิดกล่องนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเกลือกันหรือไม่นะครับ เราเตรียมกล่องมาทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องนะครับ ผมกับบีมเนี่ยจะช่วยกันเปิดทีละ สิบ กล่องไปเรื่อยๆนะครับ ดูที่ว่าจะได้ของดีอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ทุนทั้งหมดนี่เป็นร้อยล้านเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้บีมเปิด ห้า กล่องแรกก่อนเลย ไปเปิดเลยบีม เลือกเลย อยากเปิดกล่องไหน เอาครับ กล่องแรกมา
ได้เลย
เราจะได้อะไรครับ เฮ้ย เปิดรัวเลยเหรอ โอ้โห Puffer Fish เฮ้ย เฮ้ย เกือบได้ โอ้โห นี่ uncommon โอ้โห โอ้ย ผมลุ้นนี่นี่อยู่นะ ผมลุ้นดาบอยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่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 
มิสติกออก
mythic ครับ เป็น เอ่อ เก้าอี้นะครับ นี่ โอ้โห ไม่เกลือแล้ว กล่องนี้ยังถือว่าไม่เกลือนะ <laughs> ถึงยังมีของดีบ้างอยู่นะครับนะ
พัดแพ้
อ่า ต่อมานะครับ ผมจะเป็นคนเปิดนะฮะ เปิดไปทีละกล่องเลย กล่องแรกมา เฮ้ย ดูก่อนครับ ได้อะไรครับ
ดับ
เอ้ย เกือบ โอ้โห uncommon ก็ยังดี uncommon ก็ยังดี ดูดี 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 ดาบมา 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 เออ เฮ้ย
โอ้
กาก กากจริง เอ้ย อย่า อย่ายืนบัง อย่ายืนบัง ขอเปิดหน่อย เออ ฮะ หยุด หยุดที่ปลาฉลามเลยเหรอ อ๋อ ตกใจนึกว่าหยุดที่ปลาฉลาม
เซิร์ฟเซิร์ฟมีปัญหานิดนึง
อึดจึอึด โอ้โห อะไรเนี่ย ผมไม่ได้ของดีๆกับเขาเลยเหรอ ไปดูดิ ชึบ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  โอ้โห ของกาก ขอกล่องสุดท้ายขอดีๆหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวดูดิ
ซ้ำกันหลายกล่องอ่ะ
โอ้โห ของกากครับ ดวงโคตรเกลือครับ ผม อ่ะ เก็บของเลยครับ
เรือ
เก็บของ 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 อ่ะ ต่อเลยครับ คุณบีมครับ นี่ กล่องนี้ กล่องที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นอะไรครับ เดี๋ยวไปดูดิ กล่องที่สิบเอ็ด
รวมเลย
โอ้โห ได้ถังครับ <laughs> เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่ โอ้โห uncommon นะครับ เซิร์ฟจะแหลกๆนิดนึงนะครับวันนี้นะ คนเล่นเยอะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เกลือจัดนะครับ อ่ะ มาเลยเปิดครับผม เปียง เปิดรัวๆรัวๆแล้วค่อยมาลุ้นทีหลัง เปิดรัวๆแล้วค่อยมาลุ้นทีหลังครับ อย่าเพิ่งเก็บนะของพี่อ่ะ เปิดรัวๆมาลุ้นทีหลัง
อ่า
เออ ไหนดูดิว่าเราได้อะไรครับ โอ้โห เกลือล้วนๆ
ลุ้นกล่องสุดท้าย โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยยี่สิบกล่องแล้วนะ เกลือล้วนๆ อ่ะ ชุดที่สามนะครับผมนี่ ไปเลยครับ บีมไปก่อนนะครับ มีสูตรอะไรไหมมีสูตรอะไรไหม
หมดเลย
เฮ้ยโห มีสูตรแบบกดรัวครับ เอาไปดิ
คอมมอนเปิดมา
อะไรเนี่ย ไปอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เอ้ย ถัง ถัง
นี่ดาบต้องมาบ้างแหละ
โอ้โห ได้แต่ถังนะครับเนี่ย รอบนี้อัตราผมผมว่ามันต้องมีสูตรครับอนันตปัจชเยปฏิเทเทนะ ปัจชยาปฏิเทเทกดไปเลยครับ นี่ อันแรกนี่กดตอนมันเผลอได้เลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันเผลอก็มา
หูกล่องอีกแล้ว
กล่องมา
ลังอีกแล้ว เอาเผลออีกรอบนึง
เกลือปะเนี่ย กล่องใส่เกลือ
ยังไงเนี่ย กล่องใส่เกลือ เอาไปใส่ เอาลังไปใส่เกลือ โอ้โห อะไรกันเนี่ย บ้านไม่สว่างพอเหรอ ทำให้ฉายตากบ มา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  ของดีๆต้องมา เอ้ย โหย ไอ้พวงมาลัย ไอ้พวงมาลัย เปิดมาสองกล่องสุดท้ายนะครับ ให้มันงง ว่าจะออกอะไรดี โอ้โห ไอ้ตัวนี้เอามาทำอะไรเนี่ยฮะ โอ้
โอ้อะไร
มีแต่ของกากอะโอเคมาครับ ชุดที่สี่ครับ ไป จัดเลยฮะ มีสูตรไหม
โนโน
ไม่มีครับ มีสูตรแล้วเปิดเลยครับ ไม่มีแล้วครับ สูตรเสิร์ชอะไร
โดดไปก่อนสามรอบ
เฮ้ย ดาวต้องเอาโดดสามรอบครับ โดดสามรอบเป็นไงครับ เปิดมาเป็นไงฮะ เฮ้ยชึบเอ้ย
ยืนก็ได้
เอ้ย
โอ้โห กล่องใส่เกลือ
เอ้ย โอ้ได้แต่ลังเกลือนะครับ ลังเกลือเต็มไปหมดฮะ ตาผมแล้ว มันมันต้องยืนข้างบนนะ ยืนข้างบนแล้วเปิด นี่ ยืนข้างบนแล้วเปิด มันถึงจะได้ของดี นี่ เฮ้ย โอ้โห โดด โดดพลาด โดดพลาด โอ้โห ยืนข้างบนแล้วเปิดดี เออ เออ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห เกลือเกลือทั้งนั้น ดูดิ
ได้เลยได้เลย
เฮ้ย นี่ของแรครับ ของแรนะครับ ลูกโลกนะครับ นี่ผมเป็นคนเปิดได้ลูกโลกว่า โอ้โห เอาแล้วนะครับ ผมเซตที่ห้าครับผม เซตที่ห้าครับ เข้าสู่เซตที่ห้าแล้ว ไหนดูดิว่าจะได้อะไรครับ นี่ครับ สูตรยืนบนกล่องครับ ยืนบนกล่องได้แลนะครับ ยืนบนกล่องจะได้แล ยังไงครับผมยังไงครับ ได้ไหมครับ
Common Uncommon Common Uncommon Common
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดจากฝั่งซ้ายบ้างผมเปิดจากฝั่งซ้ายบ้างเผื่อจะได้ของดี ต้องยืมบนกล่องสูตรยืมบนกล่อง เปิดจากฝั่งนี้ไงเปิด จากฝั่งนี้ไง เปิดจากฝั่งนี้ไง ฮืดจ้ะ ฮืดจ้ะ เออ อ้าวทำไมกล่องสุดท้ายเปิดไม่ได้วะโอเค ได้อะไรบ้างครับโอ้โหฉลามมาเยอะเลยฮะ ฉลามสู้เอ้ยนี่ไงเก้าอี้อีกแล้ว
อุ๊ย
เย้ ได้มาแล้วนะครับเก้าอี้ Pirate Chair หาชุดที่หกชุดที่หก ชุดที่หกแล้วนะครับนี่ ย่างเข้าสู่หกสิบกล่องแล้วนะครับ เอา โอเค มา เริ่มเปิดเลยครับคุณบีม เลือกกล่องดีกว่าเลือกกล่องได้เลือกหมดเลือกได้หมด
ให้พี่เปิดดีกว่าวะ
ให้พี่ให้พี่ให้พี่เปิดก่อนเหรอ
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่เปิดก่อนเดี๋ยวพี่เลือกกล่องกัน กล่องกลางนี่มันของดี
โอ้พี่เป็น ดีกว่า
กล่องกลางสลับฟันปลาไปดิสลับฟันปลา สลับฟันปลาไปดิ เอ้ย สลับฟันปลาไปครับโหเห็นหัวยาวๆนี่รู้เลย เฮ้ย ทำไมไม่เปิดโอเคเปิดนี่ด้วย ห้ากล่องเรียบร้อยแบบสลับฟันปลา โอ้โหไม่ได้อะไรดีๆแล้ว ได้แต่ปลาเนี่ย puffer fish เนี่ยเอามาทำอะไร ลังลังที่บ้านนี่ <laughs> ลัง ลังที่บ้านเต็มไปหมด โอ้โหลังที่บ้านนี่อย่างเยอะครับ
ไม่ได้อะไร
โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาละมาสู่ รอบที่เจ็ดนะครับรอบนี้รอบที่เจ็ดแล้วโอเค เอา <laughs> วางไม่เคยเท่ากันสักรอบหนึ่ง เอาพี่เปิดพี่เปิดพี่เปิด
อ่า
เปิดพร้อมกันไปเลยไหมเปิดพร้อมกันไปเลยไหม โอเคครับตอนนี้บ้านเมืองเฮ้ยของดี โอ้โหนึกว่าจะของดีมันหมุน มันหมุนนานไปหน่อยนึกว่าจะของดี
โอ้โห
โหตกใจ
ดีหลายอันแล้วเนี่ย เฮ้ยได้โต๊ะอยู่ว่ะได้โต๊ะว่ะ
เฮ้ยได้โต๊ะว่าเนี่ยโต๊ะโจรสลัด Legendary
เดี๋ยวรอดูสิบกล่องสุดท้าย
<laughs> อย่าเพิ่งถึงสิบกล่องสุดท้ายเลย ขอให้ได้ก่อนได้ไหมอ่ะ เฮ้ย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 ยังไง เอ้ยโอ้เก้าอี้โจรสลัดเยอะ
เฮ้ยรู้สึกเลย
โอเครอบที่แปดครับเปิดเลยครับผม รอบที่แปด
เดิมว่ะดูไม่ใช่กว่า
เหมือนเดิมนะ
อีเวด้วย
<laughs> เหมือนเดิมนะ ปลามาแล้วเหมือนเดิม เฮ้ยเอ้ยโอ้โห มันโหลดช้ามันชอบทำให้เราลุ้นน่ะ อืม เก้าอี้มาอีก
มิสติกโอ้โห
เก้าอี้มาอีกแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะจัดไป
อ่าพี่เปิดฝั่งนี้พี่เปิดฝั่งนี้ ป้ามันต้องลุ้นอย่างงี้เว้ยมันถึงจะได้มันต้องลุ้นทีละอันอนันตปัจชเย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 ชยา
โอ้ย
อู้ไม่ได้ เออ จงมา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  ดวงของพ่อดวงของพ่อ โอ้โห
อืม
ไอ้ปลานี่เอามาทำไมวะเนี่ย
ว่าให้
มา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 ฉลามไม่เอาฉลามเฮ้ยอย่าค้างนานดิอย่าค้างดาบนานดิ
เฮ้ยเออ
ใจไม่ดีนะ
นึกว่าได้เลยนะ
<laughs> ค้างดาบนานใจไม่ดีนะโอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ใหญ่ทะลุกล่องอ่ะ
<laughs> ปลาฉลามเอ้ยมาทำไม ขอดาบโอ้ไม่นะ จงออกมา ดาบของข้า โอ
อืม้
เกลือจริงๆ
ฟันปลาดีกว่า
ฟันปลามาฟันปลาก็มาว่ะ
พอดีมันอาจจะคล้ายๆฟันปลาฉลามปลาฉลามจะได้ไม่ออก
เออ ปลาปักเป้าออกแทน สองตัว
ออกสองตัว
สองตัวติด สองตัวสามตัวติดเลย เออปักเป้าเออฉลามออก
เนี่ย
เวรกรรม เฮ้ยโหแล้วอ่ะแล้วอ่ะ เออลูกโลกมาอีกแล้วครับลูกโลกมาอีกแล้ว เดี๋ยวดูดีว่าพี่จะได้อะไรครับในการสลับฟันปลาครั้งนี้ จัดไป จัดไปมี uncommon อันหนึ่งแล้ว uncommon จัดไป อันสุดท้ายขอลุ้นเองครับอืม ลุ้น อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ย เฮ้ย
ครับ
อย่าค้างนาน อย่าค้างนานโอ้โหมันค้างนานโอ้โห
โอ้ ต้องใส่เกลือ
โอ้โหเอ้ย นึกว่าจะดาบแล้วเมื่อกี้ <laughs> เปิดคนเดียวเลยสิบกล่อง ดูดิว่าดวงจะเป็นยังไงครับ ดวงจะเป็นยังไงครับสำหรับสิบกล่องนี้
คอมมอน คอมมอนเปิดเลย uncommon อันที่สอง
common มาแล้วครับผม อัน uncommon อีกแล้วครับ
<laughs>
ดาบมาดาบจงมาโอ้ไม่นะ
อันที่สี่ uncommon เอามาทำเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> โอ้โห uncommon ห้าอันแล้วครับ เอ้ยโอ้โห ปืนใหญ่ก็ไม่ได้เหรอเนี่ยขอปืนใหญ่สักอันก็ยังดีนะ อื้ออื้อโหช้าง ชักอย่างเยอะครับนี่เขาปรับอัตรา drop หรือเปล่าครับเนี่ย โคตรกาก อื้อโอ้โห
โอ้
โอเคเหลือสี่กล่องสุดท้ายครับเพื่อนๆทุกคนนะ เราจะเปิดมาคนละสองครับดูว่ามันจะได้อะไรนะ
พี่ล่อหมดเลย
เอาพี่เปิดหมดเลยเหรอสี่กล่อง อ่ะลุ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับลุ้นมาหน่อยนะผมถือไอ้นี่ละถือ
ไม่ได้
เตรียมเตรียมทุบแล้วมันต้องได้สักอันหนึ่งโอ้
โอ้ย
เกลือจัดเลยครับเกลือจัดเลยนะครับ
ร้อยกว่าเอ็มค่อย โอ้ย รวมๆกันก็ร้อยกว่าเอ็ม
ร้อยกว่า เอ็ม จะได้นะถังครับ <laughs> ถังใส่เกลือ โอ้ my god เปิดมา หาเรื่องทำนะครับหาเรื่องทำนะ หาเรื่องทำ โอ้โห
โอ้
กล่องสุดท้ายครับลุ้นนะ เปิดแล้วพี่ไม่ดูพี่ไม่ดู พี่ไม่ดูครับพี่ไม่ดูครับพี่ไม่ดู พี่ไม่ดูพี่ไม่ดู
เอ
โอ้โหไอ้ช้าเอ้ยมาทำไมเนี่ย
๊
my god ทุบทิ้งร้อยกว่า
โอ้
เอ็ม
โอ้
อ่าแถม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 อ่าไข่มังกรหน่อยแล้วกันนะครับไข่มังกรหน่อยแล้วกันนะ ผมมีอยู่สามสิบ กว่าฟอง อ่ะ ไข่มังกรหน่อยแล้วกันนะครับดูว่าเราจะได้อะไรนะแถมแถมกันสักหน่อยนะครับ เออ งบร้อยล้านนะครับรอบนี้นะงบหนึ่งร้อยล้านนะครับ <laughs> ดูว่าเราจะเกลือแค่ไหนนะครับวันนี้เกลือก็เกลือให้มันสุดไปเลยนะครับเศษหลังเศษตังหลังตู้เย็นนะครับ อ่ะโอเค จัดมันให้สุดไปเลยครับ เกลือมันให้เกลือมันเต็มที่ อ่าเหลืออีกสี่ฟองอ่ะหนึ่งสองสามสี่โอเค นี่นะครับไข่มังกรทั้งหมดนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้บีมเปิดก่อนเลยสี่ฟองแรกไป
อ่ะฟองหน้าเลยอ่ะ
สี่ฟองแรกครับ จะได้อะไรครับผม ถ้าเปิดมาแล้วได้เป็นไอ้นี่นะ ไข่ไดโนเสาร์นะอย่างเท่ เออ
โอ้ย ไม่ได้หรอกนี่
token token อ่ะเปิดอีกสามฟอง เปิดครับสามฟองครับลุ้นเลยครับ
ได้ดาบเดิบ
ดาบเดือบก็ยังดี <laughs> โทเค็นนี่เราเก็บไว้เปิดมังกรกัน เฮ้ยนี่ดาบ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  เอาไม่ใช่อ่ะ โทเค็นโอ้ยมันช้า
โอเคนโอ้
โทเค็นโห เหมาโทเค็นไปสี่ฟองแล้วครับโอ้ทุบทิ้งไปเลยเนี่ยไข่เนี่ยต่อไปผมจะเป็นคนเปิดสี่ฟองถัดไปนะครับผมเปิดจากอันนี้ก่อนเลย ไปยัง ลุ้นกันครับผมว่าได้อะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง วางของเพิ่มกำลังใจอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว โทเค็น
อ่ะเนี่ย ของเพิ่มกำลังใจไม่ใช่
<laughs> เพิ่มกำลังใจเอาเกลือมาเพิ่มกำลังใจเพิ่มความเค็มหน่อย
เออ
อ้าวดูดิว่าได้อะไรครับโอปอก็ยังดีไป ได้แต่โทโทเค็นนะครับโอ้โอปอ
เฮ้ยโอ
พูดถึงโอปอได้โอปอ เอาเปิดเลยได้อะไรครับผม เฮ้ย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 ปลาว่ะ โอเค ต่อไปครับผมฟองที่สี่ จัดมา มันไม่ค่อยมีของอะไรให้ drop เลยนะ มีแต่พวกนี้นะดาบกับ common หมดเลยครับผมนะ Oh my god เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยบีมเปิดบีมเปิดนะครับสี่ฟองไปสี่ฟอง
ห้องสั่นกันเลยทีเดียว
อ่ะ เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยมันชอบแบบ
โอ้ โอ้
ไปสโลตอนนั้นวะ
กำลังใจ ตั้งกำลังใจอ่ะอ่ะอ่ะ
เพิ่มกำลังใจอ่าวางหน่อยวางหน่อย ของได้มาวางหน่อยโอเค
อ่ะ เราเสียใจไปอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ เปิดครับเปิดต่ออีกสามฟองไป เพิ่มกำลังใจแล้ว
อีขุดออกมา
ที่ขุดที่ขุดที่ขุด ดาบดาบ
อ่ะเติมก็ได้
โอ้โหได้ปลา
โอ
โอปอ
้ โอ้
โอปอโอ้โหโอปออย่างเยอะ เฮ้ยเราต้องถือมันต้องถือป่ะนี่ถือนี่ถือขวานโอปอมันต้องได้โอปอได้เลย พี่เปิดครับผมเอาเลย
ปิดไฟ
สี่อันเปิดไปเลย
สะบัด
เปิดสี่อันติดดูดิว่าจะได้อะไร
อันนี้
โอเคเช้ารุ่งอรุณพอดีนะครับมันต้องได้ของดีมาก โถเอ้ยไอปลานี่มันมาเยอะแยะปลาแห่งนรก อ๋ออ๋อมีแต่ปลา โอ้ไม่รู้เอาไปทำอะไรปลาเนี่ย เอาไปผัดพริกได้ไหมอ่ะตอนนี้เราวางของเพิ่มกำลังใจไว้ทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะบีมเปิดต่อเลยครับนี่ สามฟองนี้เปิดก่อนเลยสามฟองนี้
ปอมาแล้ว
สามฟองนี้ครับผม
ไม่ได้นี่หมดเลยเนี่ยหมดไฟเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย
Underworld Token อีกแล้ว
โอ
โอ้
ย
้
อ่า
วันนี้มันเป็นวันเกลือๆของเรา โอเคทุบทิ้งทุบทิ้ง
ติดคอเนี่ย เป็น
เอาเปิดต่ออีกห้าฟองเลยไปจัดไป
พอดี พอดี
ห้าฟองนะครับ จะได้รู้ๆกันไปนะไอ้พวกขายล้านกว่าเนี่ย ล้านกว่าเกือบสองล้านนะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะ ขาย ไม่ต้องหาซื้อความเกลือมานะครับเฮ้ย้
ไม่ดู เฮ ย
เออปอแอคว่าเด้อเอ้ย
นี้ต้องถือปลาฉลามเพิ่มโชคชัย
เออโชคชัยมีวัว
โอ้โหได้ดาบอะไรมันล็อกเนี่ยโอ้เกมอะไรวะ
โอ้โห พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่ต้องทำยังไง โอ้โหได้แต่ปลาดูดิ เออโชคดีได้อันนี้มาอันหนึ่งนะ อ่าต่อไปห้าห้าอันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเองนะผมต้องการ ผมต้องกินก่อนกินให้มันเป็นหนูก่อนนะครับเพื่อทำการเปิดนะ หนูมันจะวนรอบหนึ่ง โอเค แล้วเปิดครับเปิดเลยตอนมันเผลอ โอเคเผลอแล้วเปิด ฉันจะเปิดแกตอนแกเผลอเปิดเลย เปิดอีก เผลอไปอีกดิวะ
รอบหมดเลย
เผลอไปอีกดิ จัดไปให้หมด โอ้ย โอ้ย ปลามันออกมาอะไรเยอะแยะเนี่ย
ต้องวนก่อนต้องวนก่อน
<laughs> โอ้เอ้ย
เอ้ย
เออ เอานี่มันยังไม่เปิดอีกเหรอเนี่ย กดเปิดแล้วไม่ยอมเปิด
พี่ไปกดเก็บ
โอเค เรียบร้อยนะครับดูอันสุดท้ายได้อะไร Common เออ my god นะครับผม ก็ทั้งหมดเกือบสี่สิบอันนะครับ ได้ที่จับขวานมาสองอัน <laughs> เอาไปคราฟขวานขายนะครับเอาละครับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่างที่เห็นไปนะ สุดยอดไหมครับผมโอ้โหลงทุนไปแบบเกือบ สองร้อย เอ็ม นะครับในการเปิดในวันนี้นะ ถือว่าสุดยอดทีเดียวเชียวนะครับ เกลือได้สุดยอดจริงๆนะครับเออใครที่ชอบความเกลือนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีคลิปหน้าในความเกลืออีกนะครับเผื่อมีกล่องอะไรหน้าเปิดเองนะครับเดี๋ยวเจอใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็ต้องขอเตือนสติเพื่อนๆไว้นะครับไม่ต้องทำแบบพวกเรานะครับเพราะว่าเงิน เงินมันหายไปเป็นหลายล้านนะครับโอ้โหปวดหัวเลยนะครับเดี๋ยวเจอใน part หน้าแล้วนะครับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมกับบีมนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆทุกคนบ๊ายบาย